ค่อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอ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 
อ๋อ
โอ้ย
เฮ้ยไม่ใช่มันมา
เอาแล้วเฮ้ยสาย
ทำอะไร
วันนี้มันเป็นการทดลองแบบสมัยเด็กๆอาจจะเคยเรียนกันมาถูกไหมมันคือการกรองน้ำ
จะอวดว่าตัวเองเรียนวิทยาศาสตร์เก่งมั้ยแบบว่า
ไอ้เหี้ยมึงไม่เคยเรียนเหรอวะ
ไม่เคยเคยแต่ผสมเคมีอะไรอย่างนั้นเนี่ย
อันไหนไอ้เก่งกว่ากูอีกไอ้เหี้ยไม่เคยจับเลยเคมีเหี้ยอะไรเนี่ย
กูชอบแบบไอ้เนี่ยไอ้เก่งกว่ากูอีก
อันนี้มันคือการกรองน้ำกินแบบโบราณก็คือแบบว่าเขาจะใช้หินใช้อะไรมาทับๆๆกันไปเรื่อยๆอ่ะ
อ๋อเออเคยเห็น
เราจะใช้วิธีนั้น
อ๋อเจ้าอ๋อเจ้า
เราจะดูว่าน้ำคลองเนี่ยเนี่ยที่ขี้ที่เยี่ยวกันอยู่ทุกวันเนี่ย
น้ำคลองเหรอ
ใช่
ที่เขากรองอ่ะเขากรองจากน้ำฝนกัน
เหรอ
จากน้ำค้างกัน
เขาอาจจะขุดบ่อเอาไว้สำหรับน้ำพวกนี้
ก็เราต้องลองน้ำคลองเลย
มันจะตายไหมอ่ะ
ถ้าเกิดว่าน้ำดื่มที่เราไปซื้อกินเนี่ยมันหมดโลกขึ้นมาเราจะกินอะไรอ่ะหรือว่าเราจะใช้อะไรดื่มอ่ะ
กินโค้ก
ก็ไอ้เหี้ยมันไม่มีโค้กไปทำน้ำไม่มีน้ำเปล่าไปทำโค้กอ่ะ
อ๋อเออว่ะ
กินนมไง
นมวัว
บีบ
เออใช่
แล้วนมวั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 วมึงกินแล้วมึงรู้สึกแบบสดชื่นไหม
สดชื่น
ชื่นเย็นๆเลยแบบ
โอเคก็แดกนมวัวไปไอ้เหี้ย
ไฟปิดคลิป
ก็ไม่ต้องทำไอ้เวน
ไม่ต้องทำ
โอเคทำทำทำลองดูอยากลองเหมือนกัน
เออมา
เอออันนี้มาลองน้ำคลองดูว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า
โอเคเอาไงจะเริ่มวิธีแรกเลยไหม
เริ่มเลย
ต้องทำยังไงอ่ะ
ไม่มีใครรู้เนี่ยตอนนี้
ไม่มีใครรู้เลย
ไม่มีใครรู้เหมือนกันรู้เท่ากันหมด
มีแต่อุปกรณ์มาว่า
หรือว่า
อุปกรณ์มาให้เท่านี้
หรือว่าลองเดาดูไหม
ชั้นแรกคือชั้นล่างสุด
เออ
น่าจะเป็นผ้า
กูคิดว่ากูคิดว่าควรเราเราจะทำไงเราจะใส่พวกนี้แล้วกองใส่นี่เหรอ
ใช่
กูว่าควรมีผ้าเนี่ยหนาๆอยู่นี่ก่อน
ใช่
หรือว่า
มัดนี่ก่อน
ไม่ไม่
มัดนี่ก่อน
ไม่ไม่หรือว่าชั้นแรกอ่ะจะเป็นชั้น G
ชั้น
เป็น food court
ชั้น B
ก่อน
ชั้น B เหรอ
แต่ว่าเอ้ย B มันใต้ดิน
ใต้ดินเซ็นทรัลหรือฟิวเจอร์กูจะได้นึกออก
ใกล้ใกล้เราก็ฟิวเจอร์แหละเพื่อน
อย่างนี้ใช่ไหม
อย่างนี้เลยเหรอหนาๆอย่างนี้เลยเหรอ
มันอย่างนี้นุ้ยเนี่ย
จริงเหรอ
แต่แต่ไม่เยอะขนาดนี้
ใช่
เออว่ะเออว่ะมันจะได้กองได้เยอะ
เออมัน
เอาไป
ต่อไป
เข้าใจเราเลยนะ
ต่อไปเป็นกูว่าเป็นอันนี้
สำลี
สำลี
ใช่
ไม่ใช่
ว่า
ผ้าเขาเอาเอาข้างนอกอะเอาผูกกับตัวข้างนอกอะ
อ๋อปิดฝา
เหมือนผ้าขาวบางอะ
แบบนี้บอกเมื่อกี้ป่ะ
ใช่
เอ๊ะเห็นไหมล่ะไอ้สัตว์เห็นไหมกูว่าควรมีผ้าเนี่ยหนาๆอยู่นี่ก่อน
ใช่
หรือว่า
มัดนี่ก่อนมัดนี่ก่อนไอ้เหี้ยไม่เชื่อกูบอลไม่เชื่อเพื่อนวะบอลไม่เชื่อเพื่อนวะบอลเหรอ
ไม่ไม่
เหี้ย
เสียงแข็งเลยเหี้ยแม่
ใส่ไปเลยใส่ไปเลย
ใส่ไปเลย
มึงอะคนใส่คนแรกอะคนใส่คนแรกเลย มัดปากนี้
ตัดกันตัดกัน
เอาเอาสักเอาสักสี่ท่าทบอะมึงทบทบทบมาแล้วก็มามัดนี่
โอเค
คัตเตอร์คัตเตอร์
อ่าเดี๋ยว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 
แล้วมีหนังยางไหมอ๋อมีเชือกนี้อยู่
อ่ามีเชือกให้อยู่เฮ้ยหรือว่ามีหนังยางง่าย
เออหนังกระติกอ่ะไปกันนะคุณผู้ชม
ๆอ่ะ
อันนี้คือกลุ่มทดลองนะเนี่ย
ใช่กลุ่มทดลองกลุ่มทดลองทุกกลุ่มอ่ะจะมีไอ้ตัวแบบนี้ตัวหนึ่งที่นั่งแบบ
มีมี
ไอพวกที่ไม่ทำอะไรแล้วขอใส่ชื่อ
ใช่
มึงทำมันไปเลยนะเว้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูออกตังค์เอง
เออเดี๋ยวกูออกตังค์เอง
เฮ้ยมึงทำอะไรเดี๋ยวกู present เองสัตว์
อ้าวแล้วกูพับตั้งนาน
เออนี่แหละนี่แหละมัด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 
เออจริงว่ะมันก็จะมีสองคนเนี่ยที่แบบทำกันน้องแล้วไอ้เหี้ยไอ้พูดมากที่แบบว่าเถียง
ไอ้เหี้ยเขาสายทฤษฎีเว้ยไม่ได้สายปฏิบัติ
เฮ้ยนี่ไงไอ้บิ๊กไอ้บิ๊กมึงเอากรรไกรกลุ่มนู้นไปเอากรรไกร กาวกาวมา
ไอ้บิ๊กบิ๊กไอ้บิ๊กบิ๊กไปดูกลุ่มนู้นมาเขาทำ
เฮ้ยโทรโทรไปเก็บตังค์ให้อาร์มด้วย
อ๋อ
เออไอ้อาร์มไม่มา
เดี๋ยวกูใส่ชื่อให้
เออคอหายอาร์มดิ
แต่แล้วมึงเป็นใครวะต้องใส่ชื่อให้คนอื่นตลอดอ่ะ
เอ้าบอกว่ามันภาคทฤษฎีกูรู้หมดอ่ะทำไมกูเรียนมาเก่งอ่ะแต่กูทำไม่เป็นแค่นั้นเอง
ฮัลโหลโอเคนี่นี่
เฮ้ยมึงไม่มาไว้เฮียไม่ไม่ให้ใส่ชื่องานในนี่ด้วย
มึงโอนมึงโอนเข้าบัญชีกูสองร้อยเดี๋ยวกูใส่ชื่อในรายงานให้
นี่งานกลุ่มนะเว้ย
เอาไอ้เหี้ยกูกูหิวข้าวอ่ะกูหิวข้าวอ่ะ
เหี้ยแล้วบอกคนอื่นไม่ต้องว่าหมดแล้ว
กูว่ากูว่าเพิ่งตื่นว่ะกูว่าเพิ่งตื่นว่ะ
ตอนนี้กำลังทำงานอ่าสังคมวิชาสังคมอยู่เฮ้ย
ผมโป้งวิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์มึงอ่ะมึงเดี๋ยวกูใส่ชื่อมึงเข้าไปแต่มึงใช่แต่มึงต้องโอนตังมา
โอนตังค่าอุปกรณ์มาด้วย
อุปกรณ์สองหมื่นนะ
เออเออสองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า
ห้า
สบายเลยกูรวย
เฮ้ย
ไอ้ที่ไม่เด็กบ้านรวย
เออเด็กบ้านรวยแล้วไม่ค่อยมาเรียนไหน
เพิ่งเพิ่งย้ายมาจากเอกชนไอ้สัส
ชั้นต่อไปกูไอ้ดิวมึงว่าอะไรนะสำลีปะ
เฮ้ยผ้าก่อนป่ะผ้าทั้งทีก่อน
ผ้าแล้วไปแล้วไง
เฮ้ยเห็นหรือเปล่า
อ่าเราลองใส่ดูอ่ะ
ใช่สำลีเก่งอ่ะ
เห็นป่ะเนี่ยผ้าก็อยู่ตรงนี้สำลีต่อดิวะ
ไม่ได้ใส่เยอะขนาดนั้น
ไม่ใส่เยอะขนาดนั้นบอล
เฮ้ยลองลองอัดก่อนลองอัดลองอัดลองอัดไปลองอัดไป
เออเดี๋ยวมันก็ต้องมีหินอัดไง
อัดอีก
เฮ้ยโอ้โหจะกินได้
กูไม่แดก
กูว่าแดกไม่ได้แล้ว
กูไม่แดกแล้วหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวมันไม่แน่นไงบอล
มือก็ได้
มันเยอะไป
อ่ะพอยังพอยังพอยัง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพอใส่หินทับมันก็จะอัดแน่นเกิน
เออ
ให้กูเดานะนี่นี่กูกูรู้แล้วทฤษฎีที่กูคำนวณมานะคือมันถี่ขึ้นมาถี่น้อยลงต่อไปกูว่าต้องเป็นกวดกวดละเอียด
กวด กวดเล็กกวดเล็กกูว่าทรายละเอียด
กูว่าเนี้ยไอ้ที่เล็กสุดแหละไล่ไปถึงใหญ่สุดแน่เลย
เอาไอ้ที่เดี๋ยวก่อนมันเป็นห้องน้ำวะ
เฮ้ย
เฮ้ยเล่นท่าด้วย
เฮ้ยมีเหรอเฮ้ยดิวให้กูขอบ้างดิ
อาจารย์ครับเพื่อนไม่ทำงานครับอาจารย์
ไม่ต้องไปสายละเอียดเปล่าอะไรตามระดับแล้วอ่ะ
สรุปพวกพี่ว่ามันใส่อะไร
ทราย
ละเอียด
ทรายก้อนใหญ่
คือกลวยหยาบ
ขวดยาบ
กรวดยาบ
ขวดยาบ
กลวยหยาบไอ้สัตว์กูจะไปตัดกลวยมาจากไหนวะกรวดหยาบคืออันไหนอ่ะ
อาจารย์ครับ
อันนี้เหรออันนี้
อันนี้เหรอ
อ่านี่แหละกรวดหยาบ
บ้านกูเรียกก้อนหิน
ใช่หินเนี่ย
เออ
หินแต่งสวนเนี่ย
หินตู้ปลาเนี่ย
เออใช่หิน
ใส่เลยนะ
โอ้หมดเลยหมดถุงเลย
ตอนเรียนกูน่าเจอเพื่อนแบบนี้นะเพื่อนขยันทำงานอ่ะ
เฮ้ย
ต่อไปดิวว่าถ่าน
เป็นไปได้เดี๋ยวเป็นไปได้
กูว่ากวดหยาบกูว่ามันอาจจะสับแบบว่าใหญ่เล็กใหญ่เล็ก
เอางี้เฉลยมาเฉลยมาใครแพ้คือต่อยต่อยเบ้าตา
เอาดิมาเอาดิกูว่าอันเนี้ยกูว่าอันเนี้ยเอามามาดิกูต่อยด้วยมันต้องคู่กันแหละอะ
มาดิ
ดิวว่าถ่านถ่านไม่ใช่ชั้นแรก
อ่ะ L คืออะไร
โอเคเฉลยชั้นต่อไปคือกวดละเอียด
เห็นไหม
ก็พูด
เอาเบ้าตามา
ไอ้สัตว์ใครวะเดี๋ยวก่อน
มึงลอง present ดีกว่าดิว
เฉลยมาใครแพ้คือต่อยต่อยเบ้าตา
เอาดิมาอ่ะเทเลยนะ
เออ
เกียร์หน่อยเกียร์หน่อยเกียร์หน่อย
เฮ้ยไม่พอไม่พอ ใส่ใส่หมดเลยใส่หมดเลย
โอเคต่อไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ อีกหมดใจ
น้ำหนักมันไม่ได้ กูเรียนตอนกูเรียนมาน้ำหนักมันต้องคง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้ำหยดแล้วเฮ้ย
ไม่น้ำที่ล้างไอ้พวกนี้มาไงที่เราล้างล้างไอ้พวกนี้มันไม่มีน้ำเกิดมาเองบอล
ทำเสร็จปุ๊บแล้วก็กดน้ำแดงได้เลย
มึงคิดอะไรอยู่
มึงเกิดที่ไหนมาเนี่ยไอ้เหี้ย
โอเคต่อไปกูคิดว่าถ่าน
ถ่านถ่าน
ถ่านมันทั้งดูดกลิ่นเหม็นกลิ่นอับ
ใช่
แล้วก็จับ
สารด้วย
เออมีประโยชน์มากมาย
เฮ้ยทำไมพวกเราเก่งกันจังวะ
เก่ง
เฮ้ยเฮ้ยอะไรฮะเหี้ยวะ
เฮ้ย
เหี้ยโคตรไวเลย
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะ
เต้ยมันอยู่ที่อยู่เลยไม่ใช่เหรอ
เออ เฮ้ยเขาไม่ได้ตำละเอียดหรือว่าใส่อย่างนี้ไปเลย
ตำแบบ
เล็กเล็กสวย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 
เราใส่ถ่านเข้าไปนะครับอาจารย์
พอไหมถ่าน
เพื่อลดกลิ่น
กูว่าตัวเนี้ยตัวดูดกลิ่น
ใช่
ดูดกลิ่นด้วยแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะฆ่าเชื้อโรคด้วยดูดเชื้อโรคอะ
ไม่
ไม่กินอย่างเดียว
ดูดเชื้อโรคด้วยเขาเรียกว่าเหมือนสารชาโคดูดเชื้อโรคออกไปจากน้ำ
เฉลย
ไม่ไม่มีค่ะไม่ไม่มีค่ะ
โอ้จานไม่เจอข้อมูลเลยจาน
เดี๋ยวขอขอขอแป๊บนึงเราเหลือกี่อย่าง
สองอย่าง
สองอย่าง
ใส่ใส่ถ่านที่อีกเนี่ย
เออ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 
มาต่อไปทรายละเอียดกูว่าเพราะว่ามันจะแบบว่าแบ่งว่าหยาบละเอียดหยาบ
เออใช่
อะไรที่ถูกต้องคือ
ที่ถูกต้องคือทรายหยาบ
ทรายหยาบ
อันนี้ละเอียดนี่หยาบ
พี่ตะบอลทรายหยาบเป็นไงพี่
สายหยาบเลยสายสัตว์ สายเหี้ยงามไส้แม่
พอพอพออ่าต่อไปกูเดาเลยยังไงก็ทรายละเอียด
จัด
สำลีหรือเปล่า
มันสุดท้ายแล้วไอ้เหี้ย
หรือว่าเชือก
เอามารัดคอพ่อไอ้เหี้ยเอาสายละเอียดตักใส่เลย
ตักใส่ตักใส่มันเดิม เนี่ยก็ใส่ให้มันเกือบเต็มอ่ะ
อุ้ยที่น่าเล่นว่ะทราย
อุ้ย
อีกอีกอีก
อุ้ยโคตรนุ่มเลย
ไม่ต้องเต็มฝา
ทรายมันโคตรน่าเล่นเลย
อ่าได้ได้ได้อ่าเหลือที่ให้น้ำด้วยไงเฮ้ยกูว่าแม่งกินได้ว่ะ
แต่น้ำคลองเนี่ยดิ
กูว่ากินได้ไอ้น้ำในเซเว่นอ่ะเราไปซื้อเอาไหม
น้ำคลองดิ
โอเคประมาณนี้
เฮ้ยนี่คือสุดแล้วเหรอ
เครื่องกรองน้ำ
กูเลือกน้ำไปแล้วแล้วเราทรายมันจะแหวกไหม
ไม่รู้เหรอ
ไม่มันก็มันก็ค่อยๆซึมลงไป
ก็ทำพร้อมกันไอ้สัตว์
เกิดพร้อมกันเลย
เลยเหี้ย
มันจะค่อยๆซึมลงไป
ไม่มีความปลอดภัยเลย
นี่ฮะเดี๋ยวเราไปตักน้ำจากคลอง
อันนี้มึงเอามาทำอะไร
เอามาใส่น้ำไง
มันใส่ไม่ได้อุ้ยมันเป็นรูไอ้
นี่ไง
เหี้ยโง่ซะ
น้ำมันนี่อ่ะมันแบบ
อุ้ย
อุ้ย
จ้า
จระเข้ จับมือพี่สาย
เออเดี๋ยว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 
ประคอง
เอาประมาณนี้
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงว่ากินได้วะไอ้เหี้ย
เกินไปเอาจริงเด็กก็เยี่ยวที่เนี่ย เด็กที่อะคาเดมี่
แล้วจะไปตักตรงไหนล่ะ
ดูมั่นใจว่ามันกองได้เอานี่แหละ
เอออันนี้แหละอ่ะไป
กองเขาทำมาวิทยาศาสตร์เขาคิดมาแล้ว
เฮ้ยมันแล้วแล้วมันแค่นี้มันจะผ่านมันจะมาจนมาสะอาดได้เลย
มันต้องมีสักหยดละวะที่สะอาดอะ
เออ
หยดเดียว
เออ ไม่ไม่ไม่ตรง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 
ไอเดียว
เพื่อความชัวร์ไง
ไอ้ดิว
ไม่แต่ก็ให้อาจารย์รู้ไปเลยว่าแบบมันสะอาดจริงๆอะไรอย่างงี้
มันเยี่ยวอ่ะไอ้ดิว
มันได้ดิวมันได้เชื่อดิเชื่อดิวดิ
อ่ะมึงเทดิมึงเทเอง
เอามึงเทแล้วมึงแดกเองเอา
เอาเอาเอาแก้วเอาเอาแก้วเทแดกเองด้วยเอา
ไอ้เหี้ยถึงเวลา present ไล่จัด present เลย
present เลย
เชื่อดิวดิมันได้
อ่ะอ่ะกูเป็นอาจารย์ให้
อ่ะมึง present เลย
แล้วพอเยี่ยวมันลงมาในเนี้ยแล้วเยี่ยวมันก็จะไปคาอยู่เนี่ย
ใช่ไงแต่มันไม่ลงมาในนี้ไง
เฮ้ยแต่เยี่ยวมันกินได้
ใช่
อ่ะมึงกินดิสัตว์
ไม่กิน
ไอ้เหี้ย
เอาไงโอ้ตีนกูเมื่อกี้ดู soft ไปเลยนะ
soft ไปเลยตีนมึงดูนิ่มๆไปเลย
เอาไง
เอาเทเลย
เลยไหม
เอาเทเลย
ค่อยๆเทไป
โอ้พอพอ
เฮ้ยเทเลยเทเต็มเลยเดี๋ยวมันดูค่อยๆลงเรื่อยๆมันจะซึมลงไปเรื่อย
เฮ้ยว่าใสว่ะถ้ามันช้าเนี่ยคือใสแน่ค่อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอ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 
โอ้ย
เขื่อนแตกว่ะ
ๆไม่ใช่มัน
เอาแล้วเฮ้ยใส
เอาเลยนะเอาเลยนะ
เฮ้ยน้ำใสว่ะ
อีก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 พอ
มันเทเยอะเกินไปไง
ดูฟองดิดูฟองดิ
ก็ฟองเยี่ยวเลย
มันกองฟองเยี่ยวออกไปก่อนเลยอันดับแรก
ว่ามันอาจจะต้องเทหลายๆครั้ง
อ๋อโยกไปโยกมาเรื่อย
กองแล้วกองอีก
เออ
ทีนึง
โอเคทำไม ไอ้เหี้ยเนี่ยสีมันออกมาจากปลายจุ๋ยไอ้ดิวเมื่อกี้เลย
เหมือนเราทำอันนี้มันยังไม่แน่นพอเว้ยแล้วพอไม่แน่น
ใช่บอกบอกบอกเหตุผลเขาก่อนว่าเราไม่ได้อัดแน่นเพราะเราไม่รู้ว่าต้องอัดแน่นแค่ไหน
แบบนี้กินไม่ได้หรอกกินไปตายห่างเดียวแบบนี้
โอ้ยเหี้ยมึงยังจะกินอีกเหรอ
ไม่เว้ย
เชื่อไหมมึงไม่ต้องบอกกูก็มองรู้
เอางี้เดี๋ยวไปทำใหม่กันดีกว่านะพวกเรา
เออไปทำใหม่ดีกว่า
เดี๋ยวทำแบบรวดเร็วเลยนะ
เออ
แบบปรึ๊ดเสร็จเลยนะ
รอบนี้เอาดีๆเลยไปมามา
โอเคป่ะทำใหม่กันเลย
ไป
โอเคอ่ะเราได้ผลสรุปกันแล้วนะครับว่าเราจะใช้อันเดิมนี่แหละ
ไม่ตอนแรกของหมดไง
ของมันหมดไงมันไม่มีไม่
เราใส่จัดเต็มไปแล้วไง
เออพวกมึงอะไม่คิด
เออ
เราใส่เราใส่ทรายใหม่ดีกว่า
ได้เออเอาทรายออกเอาทรายออก
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอันนี้แหละ
เออเออเอาทาหน่อยนึงอ่ะง่วงหมดแล้วนี่
เออเวลาเข้าป่ามันเรื่องมากไม่ได้หรอกนะ
ใช่
มันต้องกินอ่ะเราเราจะตายแล้วอ่ะใช่ไหม
ใช่เราจะตายอยู่แล้ว
ทรายแน่นให้เต็มเลยปะบอลหรือว่าเราผ้าขาวมัดมัดบนอีกที
เออได้
กองในกองอีก
เออเออ
เอาสำลีก่อนเลยเนี่ยสำลีด้วยเนี่ย
เอาสำลีกัน
เดี๋ยวเทน้ำไม่ได้
สำลีกันทรายโหว่ไง
สำลีสำลี
กันทรายมันเป็นหลุมหลุม
เออสิเฮีย
เอาเดี๋ยวให้
โคตรมั่วเลยอ่ะนะกูให้ติดรอหมดเลยพวกเฮียเนี่ย
นี่แหละมาเลยเลย
อ๋อมาเป็นแบบว่าทีละแก้วเหรอ
อ่ะตะวันมัด
เออกูว่าจริงๆอ่ะควรเทอย่างนี้
เออ
เขาเขาไม่เททีเดียวหมดเลย
แก้วทีละแก้ว
เฮ้ยไอ้ดิว
ล้างก่อนล้างก่อน
ล้างล้างสักแก้วสองแก้ว
เออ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 ล้างไปก่อน
ค่อยๆเทนะมันออกข้างหมดเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โอเค
เฮ้ยว่าใส่ไปรอบนี้เอาเดียว
เอาละไอ้ตัดสูตรกู
สูตรมึงแหละ
ก็เหมือนเครื่องกรองน้ำสมัยใหม่สู้เราไม่ได้
ไม่ได้ไม่เท่าหรอก
เทเลยยกเทเลย
เออยกเทละ
อันนี้คือถังนี้คือไว้ล้าง
เฮ้ยสายขึ้นจริงพี่เองพี่เอง
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมว่ะ
เป็นเพราะทรายไม่สะอาดหรือเปล่า
หรือว่ามันไม่แน่น
ไม่เว้ยกูว่าน้ำไปละลายกับทราย
เออ
ไม่ลงแล้วไม่ลงแล้วไม่ลงแล้วเนี่ย
ไอ้ดิวแล้วอ่ะ
มันจะตายไหมอะถ้าเกิดว่าน้ำดื่มที่เราไปซื้อกินเนี่ยมันหมดโลกขึ้นมาเราจะกินอะไรอ่ะหรือว่าเราจะใช้อะไรดื่มอ่ะ เข้าป่าเนี่ยพกน้ำไปเยอะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันมีไอ้เครื่องที่ดูดกับน้ำแล้วเฮีย
เออเอาหลอดมาจุ่มดูดได้เลยไปเซเว่นไหม
เออไปเซเว่นกูว่าไปซื้อน้ำห้าบาทกินจบแล้ว
ไม่จริงๆแทบยกแพ็คกันมาตกขวดละสองสามบาทนะ
เออ
ไม่หรือว่าไปบ้านกูไหมเพิ่งติดเครื่องกรองน้ำใหม่
เออจบเลย
ไอ้ตรงหน้าฟิตอะแพ็คละยี่สิบเจ็ดบาทเอง
อ้าวเรามาสรุปผลการวิจัยของเราดีกว่าเราสรุปได้แล้วว่า
ว่า
ไปซื้อน้ำเป็นแพ็คแดก
ใช่ไปซื้อ
ง่ายซะง่ายที่สุดเลย
จริงๆอะมันมีวิธีถูกต้องแหละแต่ว่าเราทำไม่ถูกต้องกันเองเพราะเราไม่รู้
จริงๆคนทำเป็นอะคนทำเป็นเขาก็ทำกันเก่งแหละแต่เขาก็บอกอย่างเงี้ยพี่เอ้ยพี่มันต้องอย่างนี้อย่างนี้นะเดี๋ยวมันจะมีคนจะมีคนบอก
มีเดี๋ยวมีเดี๋ยวมี
สมัยนี้ก็อย่าลืมนะเทคโนโลยีก็เยอะแยะเครื่องกรองน้ำหลากหลายยี่ห้อ
ถูกว่าไอเสียเวลาทำอันเนี้ยมึงไปหางานทำแล้วเอาตังค์ไปซื้อน้ำ
แล้วถ้าง่ายเพื่อไปติดป่าติดอะไรมึงหาไม่ได้หรอกติดป่าหาพวกพี่ไม่ได้หรอกไม่มีทาง
มึงจะแบกที่นี่เขาป่าก็ไม่ใช่เรื่อง
อย่างน้อยก็หาอะไรเก่งๆก็ได้ตกปลาตกปลาไปขายอะไรเงี้ย
กูว่ากูว่าตักน้ำน้ำตกอะต้ม
เอออย่าเอาน้ำคลองอย่าคิดจะกินน้ำคลองอย่าคิดเลย
กูว่ามันกูว่าไม่มีคนคิดหรอก
เรานี่แหละอะไรก็ไม่รู้อย่าแบบเอ้ยจะทำให้มันสะอาดเว้ยอย่าคิด
ไม่มันเป็นการทดลอง
อย่าทดลองด้วยอย่าไม่ต้อง
ก็อย่างที่เขาบอกไงเอาเวลาทดลองอะไปทำงานเอาตังค์มาซื้อน้ำแดก
ถ้าคิดจะทดลองให้มาดูเรา
เออ
มันจะเป็นอย่างนี้
เออถ้ารอให้มันใสกูว่าก็ต้องเป็นสุเทพแล้วล่ะทำไมสุเทพสีใส
โอเค
เป็นงั้นไปเองด้วย
ชอบใจมุกตัวเองด้วย
โอเคฮะก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ ohana ด้วยนะฮะเสื้อสวยๆนะครับผมมีที่
เยอะแยะมากมาย
เยอะแยะ
นะฮะสำหรับวันนี้โอน่าขอลาไปก่อนสวัสดีครับๆเนี่ยมันขุ่นด้วยแต่มันกินได้
ไปน้อง เออว่าแล้วก็ซัดซะหน่อย